ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับปลาตาย ปลาตายตัวบักใหญ่พี่น้อง นี่ครับ บริเวณสานี่ เป็นสาของหมู่บ้านครับ สาปูตาเป็นสาของหมู่บ้าน เรา ไทบ้านเพิ่นสงสัยว่าปลาเป็นหยังจังตายหลายให้บ้ามีมาเบิ้งแล้วก็ลงคลิปแล้วก็ ไปถามผู้เกี่ยวของเนี่ยเดี๋ยวบ้ามีพาไปเบิ้งพี่น้องว่า มันที่เห็นจังสี่นี่มันเป็นหยังจังตายพี่น้องท่านใดมีประสบการณ์หู้ไทบ้านฝากถามมาแล้วก็ให้ความหูกับไทบ้านเนี่ยเด้อครับเด้อไทบ้านเลยตัวปลาพี่น้องตัวละสี่ห้าโลขึ้นลงตัวก็เป็นสิบกิโลที่มันตาย ครับสวัสดีครับเดี๋ยวคันพี่น้องท่านใดสมาชิกเฮาบ่ว่าสิเป็นทางไหว้ที่ทาง เอฟ บี ทางต่อต่อของเฮาคันหู้บอกบ้ามีมาเนี่ยครับสาเหตุที่มันตายนี่ย้อนหยัง ตายมือละสี่ห้าตัวพี่น้องเอาขึ้นบ่หวาดบ่ไหว มีแต่ตัวละห้าโลหกโลสิบโลขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะอยู่อ่าตัวแจนี่นี่ตัวเดียวน้อยๆนี่ ตัวนี้ก็ประมาณจักสี่ห้าโลแล้วเด้อครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวใหม่ เนี่ย เดี๋ยวไปท้ายทางนั้นพี่น้องเบิ่งตาเสียดายบ่ พี่น้องว่าตาเสียดายบ่ นี่ครับเบิ่งซากนี่ เบิ่งเลยครับเด้อเอาซูมให้เบิ่งเลยบ่ไอ้นี่ ไอ้ที่เห็นตัวนี้คือซากพี่น้องนี่เราเลี้ยงกันไปอีกเป็นตับอยู่นี่พี่น้อง เลี้ยงไปอีกเป็นตับอยู่เห็นบ่สังเกตบ่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับตายตายกันเป็นเบื่อเลย นี่ครับพี่น้องผมนี่ อืมตัว ตัวเปี้ยแล้วก็มีนั่น นี่บ่ต่ำก็ตัวละห้ากิโลขึ้นไปพี่น้อง เอา ซูมให้เบิ้งลงสาบ่ได้นี่ครับพี่น้องตัวนี้ก็บ่ต่ำก็ห้ากิโลหกเจ็ดโลมุน ปุ่นเบิ้งที่ล่ะ ตะเลตวนตะเพียนพี่น้องตะเพียนยี่สกนวลจันทร์เก่าห่อ โอ้มันเป็นหยังพี่น้องว่า พี่น้องว่ามันเป็นหยังครับ คันหูจักก็บอกบ้ามีมาเนี่ยเลยครับเด้อพุ่น เหม็นครับ อืม นี่ครับ ตัวนี้เป็นสิบกิโลพี่น้อง ตัวนี้เป็นสิบกิโลปุ่นอยู่น้ำแจนั่นก็มี อยู่น้ำแจนั่น เบิ่งเอาพี่น้องพุ่นนะเดี๋ยวระดาษอยู่พี่น้องผม คือ คือเทบ้าน เพิ่นก็บ่ฮู้สาเหตุเพิ่นว่าคนมาช็อตแต่ว่าบ้ามีว่าบ่แม่นเด้พี่น้อง บ้ามีว่าบ่แม่น คันสิมีคนมาช็อตเพราะว่าน้ำมันเลิกมากๆเลยนี่ บ่ต่ำกว่า สามสี่ เมตรพี่น้องแล้วสิมาช็อตมันสิตายบ่พี่น้องว่า เบิ่งเอา อยู่แจพุ่นก็มี อยู่แจพุ่นก็อีกสี่ห้าตัว เอาจังซี่ ส่วนตัวบ่าวมีคิดว่าน้ำเป็นลักษณะแนวนี้พี่น้องผมนี่ นี่น้ำเป็นลักษณะแนวนี้ บ่าวมีว่าน้ำมันน้ำเสียพี่น้อง ส่วนตัวบ่าวมีนะ น้ำมันสีเขียวๆแนวนี้แม่นบ่นี่ บ่าวมีว่าน้ำเสียพี่น้อง น้ำเป็นพิษปลาตาย ส่วนตัวบ่าวมีครับพี่น้องท่านใดมากับซอยไทยบ้านนี่เด้อครับเด้อเพิ่นบ่ฮู้สาเหตุ มันตายมือละสี่ห้าตัวมีต้นตัวรุ่นบักเจ็ดแปดโลสิบโลพี่น้องคุณนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมกันหูบอกบ้ามีมาเนี่ย ว่าสาเหตุมาจากหยังเสียดายพี่น้อง มันย่ามมีบุญมีศีลอ่าเลี้ยงพระเลี้ยงเจ้าเฮาก็สิได้เอามาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินแต่คันมันตายมาแนวนี้จักเฮาสิเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเนี่ย โอ้ยแต่เสียดายพี่น้องเอ้ย